ตามเซียนส่องพระ
สวัสดีครับผมสุวัฒน์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวาค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 21:30 น.ทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านได้พบกับเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานคลองสามนะครับรู้ลึกรู้จริงนะครับกับอาจารย์สมานคลองสามครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของ YouTube ค่ะเพียงพิมพ์คำว่ารายการตามเซียนส่องพระ
ครับผม ครับ
ก็สามารถเลือกรับชมในแต่ละวันที่รับชมกันได้เลยนะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยแฟนรายการที่ชมผ่าน
ครับผม
YouTube เนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับผม
นะคะก็อย่างที่เราย้ำไปว่าคุณพี่ก็ลองดูวัตถุมงคล ถ้าเป็นวัตถุมงคลเก่ามากๆ ลองโทรสอบถามยี่หวาอาจจะหมดแล้วนะคะ
ครับ ราคาอาจจะขยับไปแล้วและอาจจะหมดแล้วบางรายการหมดไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ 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 ก็สนใจก็ลองโทรสอบถามรายละเอียดกันดูก่อน 0876864999 นะคะส่วนรายการที่เป็นเปิดจอง
ครับผม
คุณผู้ชมก็ดูวันปลุกเสกนะคะว่าถ้าก่อนวันปลุกเสกเนี่ยก็สามารถโทรมาสั่งจองแล้วก็สอบถามรายละเอียดกันได้
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
นะครับผมทีนี้มาพูดถึงของรางวัลนะฮะประจำเดือนนี้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รางวัลแรกนะครับก็จะเป็นหลวงปู่เก่งธนวโรนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นพระยืนรุ่นแรกของท่านนะฮะเป็นพระบูชานะครับเป็น
ค่ะ
เนื้อเหล็กน้ำพีอันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับไว้ที่บ้านเหล็กน้ำพีเนี่ยก็ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์นะครับซึ่งไม่มีอะไรมาลบล้างได้แล้วก็เป็นของที่ ล้างอาถรรพ์ได้ต่างๆนานา
ใช่ค่ะ
นะครับนำไปเข้าที่บ้านเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีอัปมงคลในบ้านของเราเนี่ยบางทีมีแฝงอยู่
อืมค่ะ
นะครับ เหล็กเฉพาะเหล็กน้ำพีอย่างเดียวก็ขับไล่แล้วแล้วก็โดยองค์ของหลวงปู่นี่ก็หลวงปู่เก่งถือในเรื่อง
ใช่ค่ะ
พุทธคมท่านนี้ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ
นะครับผม
แล้วก็ท่านปลุกเสกเองด้วยนะคะรุ่นนี้ท่านได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเรียบร้อยนะคะ
ครับ ครับ
อย่างที่บอกไปว่าหลวงปู่เก่งเนี่ยท่านเก่งด้านนี้อยู่แล้วค่ะ
ครับ และพิมพ์นี้เป็นของถ้าเป็นหลวงปู่หมุนนะฮะเป็นเหล็กน้ำพีพิมพ์นี้เล่นกันเป็นแสน
อืมค่ะ
นะครับนี่หลวงปู่เก่งต้องรออนาคตหน่อยนะแต่ตอนนี้ก็
ใช่ค่ะ
อยู่องค์ประมาณ 4,000 บาท
ค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลน่าจะสัก
นะครับผม
2-3 ปีแล้ว
ใช่ครับ
นะคะ ค่ะ
นะครับผมนะฮะ
มอบให้จำนวน1รางวัล
หนึ่งรางวัลนะครับรางวัลต่อไปนะฮะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมนะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์สองหน่อยผมถือแล้วมือสั่นนะครับ
<laughs> พี่เขากำลังหาอยู่พี่กบจะถือองค์ไหนนะคะ ก็คือว่าเราอย่างที่บอกไปว่าสักวันจันทร์จะนำภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ
นำภาพมาครับ นะครับผม
ก็จะ เป็นเศียรฤาษีนารอด
ครับ
นะคะ ของหลวงปู่คำบุคุตาสิโต
ครับ
ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นเนื้อกระไหลทอง
อันนี้เหมาะนะฮะสำหรับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับผู้บริหารต่างๆนะฮะเอามาพกพารัตนาติดตัวนะครับเพราะปู่ฤาษีนารอดเนี่ยก็เป็นเทพที่ขอได้ไว้รับแล้วก็ฤทธิ์จะเยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะรวมทั้งหมด108ตนจะอยู่ในบรมครูปู่ฤาษีนารอด
ค่ะ
อันนี้เป็นเสียงที่ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง ทุกท่านเนี่ยต้องมีเศียรปู่ฤาษีหน้ารอด
ใช่ค่ะเพราะว่าฤาษีนี่ก็หลายๆท่านนับถือ
นะครับ เจ้าแห่งความสำเร็จ
อืมค่ะนะคะ
นะครับผมคนไทยต้องมีฤาษีนะครับอันนี้1 รางวัล
ค่ะอันนี้มอบให้5 รางวัล
5 รางวัลครับขออภัยนะ
อีก4 อีกกบให้หนูใช่ไหมโอเค
จะอมไว้ 4รางวัล
<laughs> ค่ะนะคะ
นะครับรางวัลต่อไปนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์แพนมาเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวผมพูดให้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจับภาพตามเราเดี๋ยวจะลำบากพี่เขานะ
ครับผม ใช่ครับนะฮะ
พี่จับมาเดี๋ยวหนูบอกให้
ครับผมนะฮะ
นะคะก็รางวัลต่อไปเนี่ยก็จะเป็น พระเหรียญ
ปก ครับเหรียญปกนะครับของหลวงปู่เก่งธนวโรนะผมจับภาพให้หน่อยจะได้ดูสวยนะนี่ก็ไหลทองโอ้โหยังกับทองคำเลยนะฮะ92
ใช่ค่ะเป็น ปรก 8 รอบ
ปีนะครับ
ค่ะ
เหรียญนี้คล้ายเหรียญหลวงปู่ทิมมากทำได้เหมือนมากนะครับอันนี้5รางวัลนะครับของหลวงปู่เก่งธนวโร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเนื้อ กระไหลทอง
ครับผมนะฮะรางวัลต่อไปนะครับอาจารย์แพนได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ
นะครับพี่ตากล้องบอกแพนตาเหลือกเลยนะฮะ
<laughs> ใช้เวลาในการโฟกัสภาพนิดนึงเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพที่สวยงามคมชัดของเหรียญนะคะ
ครับผม ครับผมนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น เอาองค์แรกก่อนเป็นหลวงปู่เก่งธนวโรนะครับเป็นพระ
ค่ะ
ผงพุทธคุณ108นะครับนะอันนี้10รางวัล
ค่ะ ใช่ค่ะรุ่นมีกินมีใช้
ครับผมแล้วก็จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ปะ
นะคะ ค่ะ
นะครับอายุ112ปี
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับซึ่งเป็นพระทางเกจิทางใต้นะฮะผมจับเหรียญให้ดูเถอะ
หลวงปู่ปะอาคาธรรมโมหรือเปล่าคะที่แบบจำไม่ผิดค่ะ
ครับใช่ครับอันนี้เป็นเนื้ออาปาก้านะอาราก้านะฮะ
ค่ะมอบให้จำนวน5 รางวัล
5 รางวัลนะครับ
ค่ะ
นะครับผมอันนี้5รางวัลนะครับอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะรางวัลต่อไปเลยนะครับ
ถือว่าเป็น
ก็เป็นหลวงปู่ป่าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ
ค่ะมอบให้อีกจำนวน5รางวัล
นะครับผมหยิบมาให้เลยครับนะฮะ
หล <laughs> วงปู่ปราเนี่ยก็คือถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่อายุยืนแห่งยุคเลยทีเดียวนะคะท่านละสังขารตอนอายุครบ117ปี
ครับผม ครับอันนี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ
ค่ะ
5รางวัลแล้วก็เป็นเหรียญ
ใช่ค่ะ
พังพการ
ค่ะ
นะครับผมเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากยิ่งกว่าของหายของหายหาไม่เจอนะฮะอันนี้เหรียญหายากเพราะว่า
ค่ะ
แจกวันงานหมดเลยนะฮะ 1,000 เหรียญนะฮะแต่ว่ามีมาในรายการนี้5เหรียญ
ใช่ค่ะมอบให้สำหรับแฟนๆรายการที่ส่ง
นะครับ
SMS เข้ามาลุ้นรับรางวัลกัน 4642203ค่ะ
ครับ ครับเพราะเหรียญพระประการนี้ ทีมเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยนำไปฝังไว้ที่สนามนะฮะ4 มุมสนามนะครับ
ใช่ค่ะ สนาม King Power
King Power นะครับนะฮะถึงก็ได้รับแชมป์นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใน100 ปีนะฮะ
ในรอบ132ปีหรือเปล่าคะ
ครับผมนะอันนี้เป็นสมเด็จของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคูณวรปัญโย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเนื้อ ผงพุทธคุณนะฮะสร้างเมื่อปีพ.ศ.
ใช่ค่ะท่านเมตตา
2537 นะครับแล้วก็ฝังกุ
มอบมาให้จำนวน5รางวัล
จะสร้าง10,000 องค์นะครับท่านก็แจกไปเรื่อยนะฮะแต่ว่าฝังกัวอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ หลวงพ่อบอกตอน
ขุดกูได้ประมาณ400กว่าองค์เท่านั้นเอง
ค่ะตอนที่ให้บูชาปี37เนี่ยองค์ละ100เท่านั้น
องค์ละ100 เท่านั้น
ค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยทั้งแจกทั้งให้เช่าบูชาไปเนี่ยหมด
ครับ
แล้วก็
เขามีประมูลกันในเว็บก็อยู่ประมาณ 3-4 พันบาท
ใช่ค่ะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ใกล้วัดเนี่ยมาเล่าเรื่องประสบการณ์
นะฮะ ครับ
หลวงพ่อก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีฝังไหอยู่
ครับ
นะคะก็เนี่ยแหละค่ะเลยทุบไหทุบกรุออกมา
ครับ ฝังไว้ 4-5 ไหนะฮะทุบออกมาได้แค่ไหกว่าๆนอกนั้นพังหมดเลยเสียหายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เสียหาย ค่ะ ก็มอบมาให้แฟนรายการจำนวน5รางวัล
ครับก็มีฝังกูอยู่ประมาณสัก400กว่าองค์ดังนั้นที่ฝังกูเนี่ยอนาคตต้องแรงเพราะตอนนี้ทำไมราคาแค่1,000
ค่ะ
กว่าบาทเพราะว่าเขายังเพิ่งเปิดออกมาราคาเริ่มขยับขึ้นไปเรื่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อย
ใช่ค่ะ คือถือว่ายังใหม่
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่า
แต่ว่าผมว่าอนาคตแซง เนื้อธรรมดาแน่
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะมีแค่400สำหรับฝังกูนะครับ
ใช่ค่ะจะมีจำนวนน้อยกว่า
อันนี้5รางวัลครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณวรปัญโยแล้วไม่ได้พูดถึงหลวงพ่อมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันจันทร์จะมาพูดถึงหลวงพ่อคูณกันมั่ง
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวตอนวันนี้เดี๋ยวมาฟังบทสัมภาษณ์ต่อกันเลยนะครับสำหรับหลวงปู่บุญวัดบ้านบักมี่ครับ
ค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุวัฒน์บุญรอดกบจตุคามครับวันนี้ผมเดินทางมาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมากราบนมัสการพระเกจิชื่อดังของจังหวัดอุบลราชธานีอีกหนึ่งรูปนะครับเป็นพระผู้มากด้วยเมตตานะครับพรหมวิหารสี่พร้อมนะครับ หลวงปู่บุญวัดบ้านบักมี่นะครับนะฮะก็เดี๋ยว ผมจะ นี่คือท่านพระเลขานะครับหลวงพี่ชื่อ
อาจารย์สัน
พระอาจารย์สันนะครับอันนี้ก็เป็น
ครับอุปถากหลวงปู่ครับ
อุปถากหลวงปู่นะฮะ
ครับผม
ครับผมนะฮะ ครับทีนี้หลวงปู่นะฮะก็สำหรับท่านใดที่จะร่วมทำบุญหรือว่าเดินทางมาที่วัดเดี๋ยวมีเบอร์โทรทางวัดนี่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับเดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์หลวงปู่นะฮะโดยที่ให้พระอาจารย์สันนี่ เป็นแปลล่ามนะฮะนะครับครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
อาตมาอยากได้เห็น กำแพงแก้วรอบศาลาใหญ่
ครับ
ได้เงินมา
ครับ
ทั้งหมดทั้งสิ้นอะไรศรัทธาทั้งไกลมาซอย
ครับผม
อะไรบุตรบาทอ้อมศาลาใหญ่ ให้มีศรัทธามาซอยแน่
ครับผมนะ
ที่บูรณาวัดว่าปฏิสังขรณ์ บัดอยู่นอกขอกเมืองมันบ้านแก่งขาว อะไร กำแพงแก้วใส่ ลาดบุตรบาทอ้อมศาลาใหญ่นี่ละ
อืม
แต่ว่าขอเมตตา พี่น้องทั้งไกลญาติโยมทั้งไกลมามีศรัทธามาช่วยแน่ บ้านอยู่นอกของเมืองบัดกับพระท่านจะเลื่อนแก่งเขา เมื่อปีนี้ ขอสิรินเขา330รถ
ครับ
ไปจังแก่เขาแน่เพราะมันมีรูปมีลม ค่อยดีค่อยแก่งไปออกนอก
ปู่ครับ
บาทนี้
คือกำแพงแก้วนี่รอบศาลาหรือว่ารอบ
รอบศาลา
รอบศาลาใหญ่
รอบศาลาใหญ่
หลวงปู่อยากได้กำแพงแก้วรอบศาลา
อย่างไรกำแพงแก้ว
แล้วก็ฟุตบาท
บุญบาทก็ยังเป็นตะลุดตุต่ออยู่ยังไม่อยาก
รอบศาลาใหญ่
ครับหลวงปู่ครับ
เอาให้ลาบเพราะอะไรโลแดนได้เที่ยวได้
ครับ
นั่นนะอาศัย จิตซาทั้งไกลมาซอย ปรับแปลง พัฒนาก่อสร้าง วัติสังขรณ์ของเก่าวัดเก่าอยู่ได้นี่พวกใหม่พวกตาลสุดยอดไว้ดอกเผา
ครับผม
ล้นได้มันหลายร้อยปีอยู่
ครับวัดนี้กี่ปีแล้วครับอาจารย์พูดดังนิดนะอาจารย์
วัดนี้223 ปี
อ๋อ223 ปี
223 ปี
ครับ ฮะทีนี้ก็ เห็นว่ามีงานบุญเนี่ยคือจะมีงานบุญบั้งไฟ
ครับ
นะครับ 5 ปี1รอบในรอบ5 ปี1 ครั้ง
เป็นบุญบั้งไฟ 5 ปี 5ปี 1รอบ
นะฮะ นะครับผม
มี การละเล่นแบบพื้นบ้าน
ครับผม
จุดบั้งไฟปีนี้จุดไม่ได้เยอะ
ปีนี้บ่ให้จุดเลยครับคสช.
ก็จุดเป็นพิธี
ที่มัน
บ่ให้จุด
เป็นกระบวนฟ้อนบวนเห็นท่าน
ครับ กระบวนฟ้อนกระบวนละเล่น
กระบวนฟ้อน
ฟ้อนมีอะไรด้วยนะฮะ
พร้อมทั้งมีรายการมวยมหากุศล
มี
ครับ
รายการมวยมหากุศลด้วย
ครับ
อืม
ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ขอเรียนเชิญเจริญพร
ครับ ครับผม
ชมมวยครับที่วัดบ้านหมากมี่
อืมครับหลวงปู่ให้พรอะไรไหม
หลวงปู่ให้พรญาติโยมครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุรินติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังวะกปติทิตังปาทิตังตุมังชิวเมวสมิสตุสัพเพปุรินตุสังกปาจันโทปะระโสยถาวนีโสติละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมเตภวัตวันตรายโยสขีติฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาวิจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง มีแม่ดีเป็นทุกข์มีมันขนเงินเอาลิมาใส่เอาไม้มาแถมเลยไปไกลเมื่อหอดรอดทุกฟ้าเมื่อถึงตลอดปลอดภัยอันตรายทั้งปวงมีข้อเข็นเอ็นหายใหญ่อยู่นี้เอาดีมาใส่เอาไม้มาแถมเด้อให้พระกันมีอายุมันยืน มุ่นมันควรเงินให้พระกันดาบกันด้วย สาธุอายุวโนสุขังพระลัง
ก็เป็นปฏิปทาของหลวงปู่แล้วก็ให้พรญาติโยมทั่วประเทศนะครับทีนี้เดี๋ยวเมื่อกี้อาจจะเสียงไม่ค่อยได้ยินจะมีงานบุญวันที่อะไรนะครับพระอาจารย์เรียนเชิญนิมนต์ก่อนครับนิมนต์พระอาจารย์นะ
เป็นงานประจำ ปี
ครับ
เดือน 6บุญเดือน 6ของวัดบ้านหมากมี่5 ปีได้จัดขึ้นครั้งหนึ่ง
ครับผม
เป็นงานบุญบั้งไฟเป็นงานบุญประเพณีของคนอีสาน
ครับอาจารย์
มีการละเล่นแบบพื้นบ้านมีการจุดบั้งไฟถวายเจ้าปู่ แล้วก็มีมหกรรมมวย
ครับ
หลายคู่ประมาณ20 กว่าคู่ นี่แหละ
แต่มวยนี่จะมีนอกวัด
มีอยู่ข้างวัด
ข้างๆวัด
เพราะว่าสถานที่ในวัดนี่มันแคบ
แคบ
ก็เลยต้องจัดข้างวัด
ครับผม ทีนี้ก็งานบุญอะไรเห็นว่าหลวงปู่จะมีสร้างกำแพงแก้ว
ใช่หลวงปู่มีดำริให้สร้าง กำแพงแก้วเพื่อ
ครับ
ให้เป็นเขตของ พระสงฆ์เพื่อทำสังฆกรรม
ครับ
ภายรอบโบสถ์แล้วก็ถนน ฟุตบาทรอบศาลาใหญ่
ครับผม
แล้วก็รอบสิมเก่าสิมอายุหลายร้อยปีเพื่อให้การ
ครับ
สัญจรสะดวกของประชาชนที่เข้ามาร่วมทำบุญ
ครับ
ภายในวัดภายในบุญประจำปีแต่ละปีนะ
ครับผมครับผมครับ ครับทีนี้สำหรับ แฟนรายการหรือญาติโยมนะฮะที่ ได้ดูผ่านทางทีวีนะครับมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่มีไม่เป็นไรนะครับช่วยด้วยแรงร่วมด้วยใจนะครับก็ยังได้และก็ยังดีนะฮะมี ก็อิฐหินปูนทรายนะฮะโทรมาที่เบอร์ที่วัดได้เลยนะครับเบอร์อะไรนะครับพระอาจารย์
088
088
113
1130 425 นะครับติดต่อได้นะครับถ้า เวลานี้เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับก็ขอให้เป็นช่วงเช้า นะครับเพราะเวลามืดแล้วนะฮะพระอาจารย์อาจจะจำวัดแล้วนะครับยังไงก็ติดต่อมานะครับงานบุญฮะปูนสักกระสอบนะครับเสาสักต้นหนึ่งนะฮะก็คือมีมากทำมากมีน้อยเราทำน้อยนะครับไม่มีเราก็โมทนาสาธุกันไปนะครับหรือว่าท่านที่อยากจะเดินทางมาที่วัดนะครับ ครับผมนะฮะนี่บทสัมภาษณ์หลวงปู่บุญบ้านบักมี่นะฮะนี่เป็นบทสัมภาษณ์เก่านะฮะพอดีว่าจะไปสัมภาษณ์ใหม่ก็ยังไม่มีเวลา
ค่ะ ยังไม่ได้มีโอกาสแวะไปค่ะ
นะครับ นะฮะเดี๋ยวยังไงขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดถึงรายละเอียดของหลวงปู่บุญกันครับเพราะกระแสแรงมาก
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ